สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับอยู่สู่ช่องทีข่อยบอกเจ้าแล้วครับวาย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  ยอมรับแล้วว่านินทาผู้หญิงเป็นไง นี่คือขบวนการที่จะล้ม เต้ชายหาด ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับสิครับวายวายวายตัวละครตัวเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ มีการนินทาลับหลังไอ้หนุ่มผมยาวนะไอ้ปรากฏ มึงนี่หน้าตัวเมีย ผมบอกเลยใช่ไหมครับว่านี่ครับคือขบวนการที่อยู่เบื้องหลังที่จะล้มเป็นเต้ รู้กันหรือยัง นะครับ นี่คือกระบวนการที่จะล้มหน้ากากรู้กันหรือยัง ย้ำนะครับตัวละครตัวที่สารไปว่ารถนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับนะ รับสารภาพแล้วครับ ทุกคน ผมบอกเลยครับว่างานนี้สนุก นะไอ้ปรากฏ งานนี้มึงสนุกแน่ครับมึงเชื่อกูทีว่าสนุกแน่ บันเทิงเริงใจ มึงเป็นผู้ชายทั้งสองตัวเลยมึงสองตัวนี่หน้าตัวเมีย นะครับทั้งไอ้ปรากฏทั้งไอ้หนุ่มผมยาวไอ้ขับวินมอไซค์ ไปนินทากันลับหลังนะครับไปนินทาผู้หญิงลับหลัง นะครับไปว่าเขาไปว่ามัน เห็นหรือยังครับนี่คือ นะครับขบวนการที่จะล้มอีเต้ เชื่อผมหรือยัง นะครับสุดท้ายครับ ความลับไม่มีโลกครับ นะความลับไม่มีโลกตอนแรกนะครับนะคิดว่าเป็นไอ้ข้าวแกง สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายเป็นไอ้ปรากฏเชื่อผมยังอ่ะ ทุกคนเชื่อยังอ่ะ งานนี้บันเทิงเริงใจครับ FC นะครับ บันเทิงเริงใจนะครับพี่น้อง เป็นไงครับปั่นกันเองครับ พวกมึงนี้มันสุดยอดจริงๆเลย ผมบอกแล้วนี่คือขบวนการที่จะล้มมีหน้ากาก โดยมีป้าบานตลาดไทยโดยมีอีดำเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังอย่าลืมนะไอ้พวกนี้มันคุยกัน อีดำจะมีไลน์ทุกคนนะครับโบอิ้งโบอิ้งในนิทานเรื่องนี้ย้ำนิทานนะครับเรื่องสมมตินะครับ มันจะมีโบอิ้งมันจะมีไลน์คุยกันเบื้องหลังนะครับมันก็ซุบซิบซุบซิบกัน ว่า เต้เนี่ยในนิทานเรื่องนี้ไปด่า พ่อของป้าบานเนี่ย โดยทำให้คนแก๊งพวกนี้ไม่พอใจ แต่พวกมึงไม่ดูสาเหตุเลยว่าอีบานเนี่ยไปด่าพ่อแม่เขาก่อน เอารูปลูกเขาไปขึ้น เอารูปแม่เขาไปขึ้น และคือจะล้มอีเต้จริงๆเห็นไหมครับ แล้วผมบอกเลยครับว่างานนี้เต้ไม่จบนะครับผมบอกเลย ออกมาขอโทษแล้วครับออกมาขอโทษเต้ไม่จบนะแล้วมันพาไปถึงนะ ใครทำอะไรไว้ต้องรับผิดชอบเป็นไงครับผมบอกเลยไอ้นี่มันหน้าตัวเมียคบไม่ได้ พวกคุณเชื่อผมยังมันเคยอยู่พวกผมมาก่อนทำไมผมจะไม่รู้นิสัยสันดานมัน ทำไมผมจะไม่รู้นิสัยสันดานมัน คนอย่างไอ้ปรากฏนะครับแล้วก็ ไอ้ คนขับวินมอไซค์หนุ่มผมยาวในทานเรื่องนี้ครับ เป็นไงอะ เป็นไงอะ เจอแฉคลิปมาเป็นไงอะคลิปในช่องของ อวตารอีกคนนึงอะเป็นไงอะ ครับคนพวกนี้ถ้าไม่มีหลักฐานนะครับก็จับกันไม่ได้ กูบอกแล้วกูเตือนแล้วถ้าไม่มีหลักฐานก็จับกันไม่ได้ พวกนี้ต้องมีหลักฐานถ้าไม่ได้มีหลักฐานมันไม่ยอมรับเป็นไงครับปรากฏออกมารับสารภาพแล้ว ออกมาขอโทษแล้วทุย คนอย่างมึงมันไม่สำนึกคนอย่างพวกมึงนั่นคือขบวนการที่จะโล้มิเต้มัน ใครๆก็รู้กูรู้มานานแล้ว สันดานนิสัยอย่างพวกมึงเนี่ยกูรู้มานานแล้วไม่ใช่ไม่รู้ครับ รู้มานานแล้วนะครับเรื่องนี้รู้มานานแล้วนะครับ เรื่องนี้มันไม่มีใครปั่นใครสิครับเรื่องนี้มันเป็นมัน คือทุกคนต่างมีวุฒิภาวะกันหมดอ่ะมันโตๆกันแล้วอ่ะมันจะมีใครปั่นใคร มันต้องออกมาจากจิตใต้สำนึกด้วยอันนี้เรื่องเลย นะไอ้ปรากฏมึงก็โตแล้วมึงจะให้ใครมาจูงจมูกมึงกูเชื่อว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับกูเชื่อว่าคงเป็นไปไม่ได้ นะสุดท้ายเป็นไงครับตอนนี้ครับ เละครับ ความจริงเปิดแล้วครับนะ คือไปพาดพิงเขาทำไม ไปพาดพิงมีหน้ากากทำไม อ้าวนะครับโอ้โหพี่น้องครับงานนี้นะครับสนุกแล้วครับพี่น้องครับ สนุกแล้วครับเละสุดท้ายฟังให้ดีนะ ไอ้ปรากฏจะไม่มีใครคบ แล้ว FC จะหายจากมันหมด นิสัยสันดานนินทาผู้หญิงลับหลังได้ไอ้สองคนนั้นนะครับนะ คบไม่ได้ นะครับคบไม่ได้ใครจะคบก็คบมันไม่มีใครคบมันแล้ว นะครับนักปั่นต้องมีนะครับหลังบ้านนะครับ นะครับแม่เก่งนะ <laughs> แม่เก่งนะแม่ในฐานนี้เก่งนะ คือ FC ครับคืนนั้นน่ะที่มีการ meeting กันเนี่ยมันมีการคุยกัน มันมีการนินทากัน นะครับ ไม่ครับงานนี้ครับเต้ประกาศแล้วไม่ยอมนะครับเต้ประกาศแล้วไม่จบนะครับงานนี้สนุกแล้วกูบอกมึงแล้ว อย่าไปหาเฮดอย่าไปหาทำสันดานแบบนั้น กูเคยเตือนเคยบอกมึงว่า ไอ้ปรากฏเนี่ย นิสัยสันดานมันรับไม่ได้ นะครับนิสัยสันดานมันรับไม่ได้ ผมบอกตรงนี้เลย นะครับผมพูดตรงนี้เลย ใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ นะครับคนเรานะครับไปนินทาอีเต้เนี่ยลับหลังเนี่ยพวกมึงทำอะไรยังไงแล้วมีเรื่องทนายด้วยนะครับทนายอินฟูก็โดนนะครับนะ มึงไปคุยอะไรกันลับหลังอะถึงเรื่องทนายอินฟูเนี่ย ทั้งนี้เรื่องนี้ทนายอินฟูมารับรู้เนี่ยมึงพังกันเลยนะ พังกันเลยนะ เป็นไงครับผมไม่ติดตามเรื่องนี้มาครับผมบอกแล้วว่า ไอ้ปรากฏน่ะ ไอ้ปรากฏอ่ะ คนอย่างมันไม่มีความสำนึกหรอกครับ ถ้ามันขอโทษลาเต้ ลาเต้ก็คงจะไม่ยอมหรอกครับ คือคนนะ FC แก้วมันร้าวแล้วอ่ะ แก้วมันร้าวแล้วนะครับ แก้วมันร้าวแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงครับ ออกมาแสดงจุดยืนขอโทษนะครับ แตกกันยับครับ มึงไม่ต้องออกมาขอโทษหรอกไอ้หน้าส้นตีน คนอย่างมึงขอโทษใครน่ะ มันไม่มีความจริงใจหรอก คนอย่างมึงอยู่ได้เพราะเงิน โอ้โหสะใจครับ เป็นไงครับ เป็นอย่างที่ขาหมูพูดกันไหม เชื่อขาหมูกันหรือยัง ว่าไอ้ปรากฏนี่คือขบวนการที่จะล้มหน้ากากในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เต้นี่เป็นตัวละครจากแปดริ้วนะไม่เกี่ยวกับใครนะสิครับ เป็นไงครับ พี่น้องประชาชน ตาสว่างกันยังครับ พวกคุณตาสว่างกันยัง ตาสว่างกันยังครับ โหงานนี้ครับ FC แตกกันจ้าละวันเลย FC แตกกันจ้าละวันเลย คือ FC ไม่เอาไอ้ปรากฏกันแล้วนะครับ ไม่เอาปรากฏกันแล้ว บันเทิงเริงใจแล้วครับ <laughs> สมน้ำหน้าครับไอสัตว์คนอย่างมึงเจออย่างนี้ สุดท้ายก็ต้องเป็นหมาหัวเน่าอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครคบคดีฟาร์มก็เยอะนะครับ คดีฟาร์มก็เยอะงานนี้ครับ แต่กะเละนะครับ คนอย่างไอ้ปรากฏในทางนี้ครับ ไม่มีใครคบแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มผมยาว อย่างเงียบสิ ไอ้หนุ่มผมยาวอย่างเงียบสิ มึงอย่างเงียบนะ พวกมึงต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ และเรื่องนี้เต้ไม่จบนะ ไม่จบง่ายๆนะครับ สนุกเลยครับพี่น้องครับ